ในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดครับ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดบวกในวันพุธเนื่องจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐและความเห็นจากนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐว่าเฟดนั้นได้ตอกย้ำการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ นายพาเวลเปิดเผยในวันพุธนะครับว่าเขายังคงคาดว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแม้ยังไม่ได้ให้คำมั่นว่าจะปรับลดลงเมื่อใดเนื่องจากความคืบหน้าในการควบคุมเงินเฟ้อนั้นยังคงไม่แน่นอนและก็ระบุด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังไม่ได้เข้าใกล้สู่ภาวะถดถอยแต่อย่างใด ในการแถลงต่อสภาคองเกรสนั้นนายพาเวลกล่าวว่าเงินเฟ้อได้ลดลงอย่างมากนับตั้งแต่แตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เฟดนั้นก็ยังคงต้องการความเชื่อมั่นมากขึ้นเกี่ยวกับการลดลงของเงินเฟ้อก่อนที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครับ คุณมาร์ค ลุซินีหัวหน้านักยุทธศาสตร์การลงทุนของเจนนี่ มอร์โกเมรี สกอตในฟิลาเดลเฟียได้กล่าวว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่เปิดเผยในวันพุธยังช่วยเพิ่มความหวังในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและก็เพิ่มความเชื่อมั่นในตลาดแรงงานอีกนะครับ ทางด้านของ Automatic Data Processing Incorporated หรือว่า เอ ดี พี ได้มีการเปิดเผยว่าการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น ตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่งหลังจากที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งในเดือนมกราคมครับ ทางด้านของสำนักงานสถิติกระทรวงแรงงานสหรัฐก็มีการเปิดเผยผลสำรวจการเปิดรับสมัครงานและก็อัตราการหมุนเวียนของแรงงานหรือว่าตัวเลข เจ โอ แอล ที เอส พบว่าตัวเลขการเปิดรับสมัครงานซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานนั้นลดลงสู่ระดับ แปดจุดแปดหก ล้านตำแหน่งในเดือนมกราคมซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็ยังสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ แปดจุดแปดห้า ล้านตำแหน่งและก็จากระดับ แปดจุดแปดเก้า ล้านตำแหน่งในเดือนธันวาคมครับขณะที่ตัวเลขการจ้างงานนั้นลดลงสู่ระดับ ห้าจุดเจ็ด ล้านตำแหน่งในเดือนมกราคมจากระดับ ห้าจุดแปด ล้านตำแหน่งในเดือนธันวาคมครับ อย่างไรก็ดีนะครับนักลงทุนครับก็ยังมีประเด็นในเรื่องของธนาคารนะครับที่มีการรายงานเข้ามาเมื่อคืนนี้เห็นว่ามี New York Bank Corp นะครับที่กำลังมีปัญหาหลายๆคนก็มองว่านี่เป็นปัจจัยหนุนให้กับราคาทองคำหรือไม่ก็ต้องตอบได้เลยนะครับว่ายังไม่ได้หนุนอะไรให้กับราคาทองคำรวมถึงตลาดหุ้นด้วยอ้างอิงจากการรายงานของทาง Forex Live นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการระดมทุนเพิ่มเติมเพื่อพยุง balance sheet หรือว่าตัวงบดุลเท่านั้นเองครับผมมีหนำซ้ำในการแถลงของประธานเฟดเนี่ยก็ยังกล่าวด้วยนะครับว่ามันเป็น ความเสี่ยงที่เรายังสามารถจัดการได้เรื่องปัญหาเกี่ยวกับธนาคารล้มธนาคารมีปัญหาขาดสภาพคล่องเพราะฉะนั้นตลาดยังไม่ได้เล่นประเด็นดังกล่าวกันนะครับโอเคต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานนี้สนับสนุนให้ทุนบายอยู่นะก็น่าจะพอทำกำไรได้นะครับใกล้เคียงกับยอดเดิมวันนี้ยังไงคุณครับรอย่อบายไหมรอย่อและเดี๋ยวบายใหม่นะครับแต่เอาจริงๆนะทรงเนี่ยไม่สวยนะกับราคาน้ำมันเพราะอะไรครับสายเทคนิคเนี่ยอาจจะมองต่างกันครับสายเทคนิคอาจจะมองว่าเอ๊ะนี่เริ่มทำเป็นลักษณะตัว M หรือเปล่าการย่อตัวอาจจะลงได้ถึงโลตรงนี้เลยก็ได้เพราะฉะนั้นใครที่จะบายน้ำมันเนี่ย เอ็ม เอ็ม ให้ดีๆครับอย่าไปรีบร้อนบายมากนะต้องใส่หลอตน้อยๆก่อนสำหรับเส้นเขียวแรก เจ็ดสิบแปดจุดสอง ถ้าเกิดว่าจะจัดเต็มบายปกติเลยเนี่ยจะต้องเป็นโซนด้านล่างนะครับนักจุดครับโซนนี้ถึงจะมีโอกาสและก็ความเป็นไปได้ในการบายที่ค่อนข้างดีครับสำหรับราคาน้ำมันดิบครับแต่โดยภาพรวมก็ยังให้มุมมองหน้าบายนั่นแหละถ้าสรุปง่ายๆแบบนั้นเลยมาดูกันที่ตัวข่าวกันบ้างครับสัญญาน้ำมันดิบเวลเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนั้นปิดบวกไปในวันพุธขานรับถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐซึ่งส่งสัญญาณว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับนายพาวเวลกล่าวเอาไว้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาคาดว่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้หากว่าเศรษฐกิจนั้นมีการปรับตัวไปตามที่เฟดคาดการณ์ครับ ในการพิจารณาเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยนโยบายเราจะทำการประเมินอย่างระมัดระวังต่อข้อมูลที่ได้รับรวมทั้งแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปและการรักษาสมดุลของความเสี่ยงโดยคณะกรรมการเฟดมองว่ายังคงไม่เหมาะสมที่จะปรับลดเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยจนกว่าจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเงินเฟ้อกำลังปรับสู่ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างยั่งยืนนี่คือการคอมเมนต์ของประธานเฟดครับและก็ปิดท้ายกันที่ข่าวของราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังคงปิดบวกได้อีก สิบหกจุดสาม เหรียญเหตุผลเดียวกันกับราคาน้ำมันดิบเลยนะครับก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าประธานเฟดนั้นส่งสัญญาณการลดดอกเบี้ยแบบมีเงื่อนไขนี่คือการสรุปข่าวสารในคืนที่ผ่านมาครับขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบอันตโลและที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมีโปรโมชั่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Community สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ